สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ ดี เจ ที Gamer นะครับ จากที่คลิปที่แล้วที่ผมเล่นไม่จบ วันนี้ผมจะเล่นเจอผีไม่ออก จะไม่เป็นลูกบอสอีกแล้วนะครับ เรามาเริ่มเกมกันต่อ ครับ กันเลยก็กัน ครับ นะ ไม่ดังไปหรือเปล่าหรือไม่เบาไปหรือเปล่าก็ขอโทษด้วย นะ โอเค ก็กลับมากับ เออ ไออะไรวะห้องนี้ครั้ง พ่อมึงตาย จะไม่กลัวนะใจเย็นไว้นะ เราจะไม่กลัวใจเย็นไว้นะ ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ พี่มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อยก็ได้มาช่วยกันที เย้และจุดตรงนี้สินะ เก็บปืนไงอ่ะ อ๋อนี่ไง นี่ไงนี่ไง หาโหลดกันได้นะเกมนี้ มันจะ โอ้มีเหี้ยนี่โอ้ตายตายตาย แบบนี้เหลือห้านัดเยี่ยมมากน้อง โอ้ยโอ้ยยิงยิงยิง ไอ้สัส ไม่กลัวไม่กลัวมึงหรอก แบบนี้เป็นโอเคกลับไปกันเลยนะ เปิด เปิดไม่เกินเลย เปิด มันมีการ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อมีการแบบนี้ด้วยเหรอจิ๊บ อืม เร็วนะ
น่าเกลียด ถ้าหญิงพูดจาแรงๆแบบเนี้ย
อะไรวะเปิดแม่งไงวะสัส
เพราะลุงเขาเป็นคนดี
โดดโดด ไปข้างบนนะต้องขึ้นไปข้างบน ขึ้น พี่เหลือขึ้นมาซ่อมแอร์ทุยไม่ใช่ ไงเจอกุญแจ อะไรมันจะฟุกขนาดนี้อะไรวะ กูออกไปกูเจอเหี้ยแน่ ไม่ช้าก็เร็ว จะอีไม่เจอเหี้ย
ใครแทนลูกหญิงด้วย
ไอ้สัตว์ แค่นี้เหรอ
เสียพ่อมาแบบที่อะไรไม่ได้ น่าเสียใจมาก
What the fuck What the fuck เปิด เออในวิธีการทำให้เออ มันคลายร้อนได้นะครับกับสำหรับเรานะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บทุย เอ้ากัน ทางยาว นี่คือวิธีการ หมอบลงฮะหมอบก้มหลังนะถึงจะดีที่สุด แมป ไม่รู้เรื่องเหี้ยเลยครับ เราต้องหากุญแจนะฮะ กุญแจแม่งอยู่ไหนเดี๋ยวขอแป๊บนึงผมชวนเพื่อนมาเล่นด้วยว่ะ เก็บกลับมาแล้วนะครับ
ไม่ต้องสนใจ
นี้เราก็ ต้องใช้วิธีเกียร์นะฮะ ปุ๊บมองไปหน้าอีตรงไปหน้า โอ้ก้มลงนะถอยหลังด้วย
โอ้โหอะไรวะเลือดเต็มไปหมดเลย
มือชิบหาย
ยิงดูนัดหนึ่ง ยิงดู มีลูกกระสุนจำกัดป่ะคิว
ไม่ต้องกัดเดือนหนึ่งนัด
ไปสว่างแล้วสว่าง เหลือหนึ่งนัด ยิงให้หมดเลยดิ
ยิงมีอูเลือดเลือด
เฮ้ย
กูเดินถอยหลังแล้วกู
กูไปดูแหละ
เออเจ้ยเดินมันเลื่อนกูทีกูกลัวเนี่ย
กูวางนะให้มึง แคสเกมอย่างเงี้ย กูไม่ชอบเกมผีว่ะ
กูกูก็ไม่ชอบกูจะเล่น
มันไม่ใช่แนว มันไม่ใช่แนวกู
กลัวดิ
แนวกูแนวบู๊อย่าง Assassin เนี่ย
โลกป๊อตนี่หว่าโลกป๊อตมาแล้ว
อ่ะก็ฟังมึงพูดก็ได้
ทุย
เดี๋ยวกูปิดไมค์กูก่อน
กูเดินดีเก้าดีเก้าแล้วไอ้สัส
มีอะไรมึงก็เรียกกู
ผมว่าพอจบแค่นี้ครับค่อยตอนพักหน้านะครับ กูขอเซฟไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้ บอไหว จริง ไม่ไหว เอาค้างเบยเอา
แค่นี้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวโทรมา ถ้าดูเสร็จใกล้เสร็จละ
เอา ถ้าพอจบ